โอเค อุ้ย สวย สวยมากเลยตาอ้วน สวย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  ว่าน้องวาดเองจริงๆ นะคะ เยี่ยมเลย สวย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  นี่ค่ะ เอ้ย แต่ว่าสีจริงมันสดกว่าในกล้องอ่ะ อันนี้มันกระทบแสงมันแรงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆ ท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมิมี่นะคะ สวัสดียามเช้าวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ค่ะแม่ๆ เดินทางมาเลยครึ่งเดือนแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องนิกต้องขอกราบขอบพระคุณคุณแม่ที่ช่วยสนับสนุนภาพวาดของน้องนางนะคะ นี่คุณแม่บีฟมาว่าอยากได้ต้นไม้ feel แบบต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาสแบบว่าพุ่มใหญ่ๆ กอใหญ่ๆ สีแดงนะคะ อยู่บนโต๊ะโซฟานะคะ ก็จัดไปค่ะนะคะ พอดีน้องนิกมาถ่ายตอนวาดต้นเสร็จไม่ทัน น้องพราวมัวแต่ก่อกวน <laughs> ตอนเช้าก็จะอลเวงหน่อยนะคะ แม่ๆ ก็ลุ้นไปด้วยกันค่ะว่าต้นไม้ต้นนี้จะออกมาในรูปแบบใด สีแดงจัดจ้านหรือว่าแดงแบบไล่สีหรือว่าแดงไหน หรือว่ายังไงก็ลุ้นกันนะคะ แม่ๆ ก็อ่ะ หนูก็ยังไม่
มามา
กล้าบอกว่าจะออกมาแบบไหน เพราะว่าไม่รู้ว่าน้องนางเขาจะทำได้ดีเหมือนทุก ๆ ครั้งหรือเปล่าก็มาลุ้นกันนะคะ โอเค วันนี้แถมเถาวัลย์ของต้นไม้มาด้วยนะคะ แม่ๆ ก็มองให้เป็นเถาวัลย์แล้วกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ไปเลยพ่อจ๋า อยู่นี่ค่ะ มองอยู่นะคะ อ่ะ ไปกันเลยจ้า จะเริ่มแต้มสีก่อนนะคะ เป็นสีแดงคริสต์มาสเหมาะกับช่วงนี้มากเลยค่ะ จะออกแดงเขียวๆ หน่อยนะคะ แม่ๆ ต้นนี้จะเป็นพุ่มใหญ่ๆ เหมือนต้นคริสต์มาสเลยค่ะนะคะ โอเค แต่ก็ไม่ได้ว่าแบบวาดให้คริสต์มาสจ๋า เพราะว่าอยากให้แบบว่าอยู่ได้ทุกแบบทุกเทศกาลนะคะแม่ๆ ปีใหม่ก็ได้ตรุษจีนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อจ้า ค่อยๆ เด้อลูก เออ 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 จะเป็นชั้นๆ ฟูๆ สูงๆ นะคะแม่ๆ เอ๊ะ ทำไมมันไม่ค่อยทึบตาอ้วน เธอเปลี่ยนพู่กันเหรอ
นี่พู่กันตีแต่ตำโอ้ย เธอที่บื้อสวยแล้ว
ไปกันครับ
นี่เลย แล้ว
ตีเลยลูกจ๋า เออ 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 นี่นี่นี่ พอเวลามือนิ่งแล้วตีเป็นจังหวะแล้ว จังหวะที่เขาตีอ่ะมันจะเป็นชั้นๆ นะคะ แม่ๆ พอเป็นชั้นๆ แล้วทีนี้จะสวยมากนะคะ มันจะมีมิตินะคะ สวยๆ ตาอ้วน เยี่ยม ไปกันต่อครับ
เออเออ
ค่อยๆนะลูก
เออเออตี
เอ้ยเอ้ย
เออ
น้องนิกลุ้นทุกรอบเลยแม่ๆเพราะว่าภาพนี้มันดูเหมือนง่ายแต่มันไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าในพู่กันอะมันมีอยู่3สีนะคะ เราต้องตีไล่เป็นชั้นให้ได้ค่ะแม่ๆถ้าผิดชั้นมาก็คือสีเปลี่ยนเลยนะคะอุ้ย เลิศค่ะลูก สวย แต่ข้างล่างก็หนากว่านี้นะคะ
มา
ไปครับ
ตี เออ
ค่อยๆนะลูกนะ
เออ
เอออุ๊ยตรงนี้จะหนาขึ้น
ตีเลย ตี
จะออกสีเขียวอมสีเหลืองนะคะ อันนี้น้องนิกถ่ายวิดีโอมันอาจจะไม่ค่อยได้ชัดมาก เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะคะ เราต้องไล่สีค่ะแม่ๆมันจะออกมาสวยนะคะ โอเค ก็ค่อยเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ แต่ละภาพอะดูเหมือนง่ายนะแม่ๆแต่ว่าไม่ง่ายเลยนะคะ เพราะว่า ต้องตีให้โดนจังหวะแล้วก็ให้สวยอะค่ะนะคะ ก็อ่ะเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะคะ แม่ๆ FC ค่ะนะคะ ทุกๆภาพน้องมินนี่วาดเองทุกภาพย้ำตรงนี้เลยนะคะ ว่าน้องมินนี่วาดเองทุกภาพแล้วก็ เราวาดกันตามที่แม่ๆสนับสนุนเข้ามานะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีภาพวาดไว้เลย เพราะว่าคิวที่แม่ๆจองไว้เนี่ยยาวเลยนะคะ ก็วาดเรื่อยๆนะคะ วันละ2ภาพค่ะ วันละ2ภาพเช้า1เย็น1 นะคะภาพละไม่เกิน 15 นาทีนะคะ
ทำโอ้ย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 ตีตีเออ โอ้ยเออ เออตี เออโอ้ยเออ
โอเค อุ้ยสวย
โอ้ย
สวยมากเลยตาอ้วน
ตียุเลย
สวยสวยสวยสวีย
อ ตี
ค่อยๆตีนะลูกนะ ตอนนี้ก็จะพยายามถ่ายคลิปวิดีโอเวลาน้องวาดให้แม่ๆดูเรื่อยๆนะคะ
แน่ยุ
ว่าน้องวาดเองจริงๆนะคะ เยี่ยมเลยสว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 ย
แม่พ่อเอิญแม่พ่อ
นี่ค่ะ เอ้ยแต่ว่าสีจริงมันสดกว่าในกล้องอ่ะ อันนี้มันกระทบแสงมันแรงด้วยนะคะอ่ะ
ร้อยมา
โอเคค่ะ
เออ
มา
เนี่ย เหรอฮะ ร้อยนะ
วันนี้ลมก็เย็นหน่อยนึงค่ะแม่ๆแต่ก็ไม่ถือว่า
เล่นมาเลยไอ้
อากาศเย็นมากนะคะ มันประมาณ 24-25 องศานะคะ สายๆเนี่ยช่วงอันนี้หนูถ่ายคลิปวิดีโอช่วง8โมงนะคะแม่ๆแต่น่าจะได้ลงคลิปช่วง9โมง10โมงหรือไม่ก็เที่ยงนู้นละค่ะ <laughs> กว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจภารใจนะคะ ไปกันต่อครับ
ตีตีค่อยค่อย ค่อยค่อยเอ่อตีตีค่อยค่อยเออ
ค อยๆเด้อลูก เออเออ
โอ้
เออโอเคโอเค
ค่อย
เยี่ยมเยี่ยมพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วมาสี่หก
ค่อยสูง
บนขวาหน่อยหนึ่งไหมแต่อ้วนชั้นที่2อ่ะ
สูง ตีตีตีเออตาม
ต้องดูว่าอะไรมันสมดุลหรือไม่อย่างไรนะคะ
ตี ตี เออตี ตีเออตีเออ
เออตีเลยลูกเออเออเออข้างบนดูบางไปหน่อยนะคะเติมให้หนาขึ้นหน่อย
สูง โอเคแล้ว
โอเค ตรงนี้อีกจุดหนึ่งไหมตาอ้วนมันดูน้อยไปอ่ะเนี่ยมุมเนี่ย เพราะตรงนี้มันมีตรงนี้ไงนิดนึงมันดูแบบไม่สมดุลกันนะ หรือว่ายังไงก็
เรื่องปะ
ดูนะ วาดเสร็จก็ต้องช่วยกันดูนะแม่ๆว่าตรงไหนมันเยอะไปน้อยไปหรือยังไงหรือเปล่านะคะ อยากให้ภาพออกมา perfect แล้วก็สวยที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะแบบว่าทำได้เลยนะคะ ต่อไปเรามาเริ่มลงพื้นกันค่ะ เอ้ย เอ้ย ไป โอเค อู้ต้นนี้สวยมากเลย มันดูแบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยเนาะแม่ๆค่ะ นะคะ อ้วน ดูหาง ดูหาง
เย้
เอ้ยนะ ความลูก อ่ะ ไปเลยลูก
ตาม ตี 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 ตีตาม เออ
ค่อยๆเด้อลูกแม่จ๋าเด้อ เออ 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 เออ
ตี ตี ตี
เออ
ตาม ตี ตี เออ ตี ตาม
พ่อเขาก็จะบอกว่าสูงต่ำเตี้ย ขนาดไหนอะไรยังไงนะคะ
โอเค
โอเค พอแล้วเนาะ ตรงนี้หน่อยไหมพ่อจ๋า เหมือนมันขาดๆไปเนี่ย
หมดแล้ว มันต้องเว้นระยะห่างให้แสงหน่อย
อ๋อ เว้นระยะห่างให้แสง อ่ะ โอเคค่ะ แม่ๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับภาพวาดภาพนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ที่เอ็นดูน้องมินนี่สนับสนุนภาพวาดเข้ามานะคะ ท่านใดอยากจะได้ภาพวาดของน้องนะคะ น้องวาดตามที่พ่อๆ แม่ๆ สนับสนุนเข้ามานะคะ ก็สั่งทักทางข้อความได้เลยนะคะ ท่านใดอยากจะสนับสนุนน้องค่ะ วันนี้ขอบพระคุณคุณแม่ที่ท่านสนับสนุนเข้ามานะคะ ผิดพลาดอย่างไรต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จิตรกรงวงทองตัวน้อยๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ